บรรยากาศถ่ายหนัง หลังเวทีครับ ปาดพุ่นนะ แม่ งูตัวนี้หากินดีเนาะงูตัวนี้เนาะ ร้อนมาก โอ้ยอย่ามาหนาวเถอะ เจ้าต้องหาผัวแล้ว
มันหมดเวลาแล้ว
หนาวพุ่นน่ะ
มาเร็วมาใครอยากถ่ายกับ ไม่ได้มีโอกาสง่ายๆนะคะ แม่เนี่ยแรง อย่าทำส้มมาหลังกันไป อย่ามาลุกใกล้ๆ
เอ้า เหลืออีกหลายฉากไหมลูก เหลืออีกเยอะไหม เหลืออีกหลายฉากไหมโอ้ยโอ้ย ยังอีก
ปวดเยี่ยวจริงๆพี่พาไปเยี่ยวหน่อยถ่ายตอนหนูเยี่ยวด้วยได้ไหม
ได้
หนูอยากดัง
ได้ ต้องเอาเสียงด้วยไหม
รู้ว่าหมอลำเขาเยี่ยวยังไง
อ๋อ เขามาเม้มว่าชอบเสียงหัวเราะครูจังเลย
เลิศ
ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะ กานต์ชัย ลำเพลิน Official
โอเคค่ะ
จะเห็นเลยนี่
หอดเนาะค่ะเนาะ
คนติดตามเยอะไหมช่องอะไรนะ
ถ้า TikTok ประมาณ180,000
ถ้า YouTube ล่ะ
มาดามเพียร YouTube ไม่เยอะค่ะ แล้วก็มีเพจ70,000
ฝากเข้าไปกด ติดตามด้วยพี่น้อง ติด
นี่ค่ะ ช่องหนู
โอเค ช่องนี้ก็
โอ้มันบ่มีสัญญาณ
ช่องนี้ประมาณ400,000
โอ้สุดยอด
ของพี่ YouTube
หนูเพิ่งเริ่มต้นค่ะ
เหรอทำ บรรยากาศครับเก็บบรรยากาศนะครับผม กิน
กินไหมกาแฟ
ไม่เอา เดี๋ยวก็จะนอนแล้ว โอ้โห ไปอ่ะ
เดี๋ยวเน็กนี่ก็ได้
ไปอ่ะชิงช่องมา
ถ้าครบแปดนะบอกเด้อ
โอ้
ใครเพิ่งเห็น
มึง อย่ามา
เพิ่งเห็นจัง
มันเสียเวลามึงน่ะ
กระช่าง
ปีละเทือได้มึงมึงจะขึ้นบ่ไปเชื่องกัน
วิพอเราเชิงบ่ได้
มันคุยบ่แข็ง
เวียนหัวทั้งหากมื้อนี้น่ะ
มันคุยบ่แข็งมันตัวเห็นบ่มือนั่น
มื้อนี้ทั้งค่อยบ่แข็งทั้งเวียนหัวทั้งหากลูกก็บ่ได้
กัน เอ้ยเดี๋ยวเขาจังเว้ากันครอบครัวหมู่เฮา ครอบครัวหมู่เฮาเขาจังเว้ากัน เห็นบ่มือนั่นมือวันหยุด มันก็คุยบ่แข็งมันก็ทำท่าไปนอนอยู่หั่น
พอมื้อนี้ค่อยบ่แข็งทั้งค่อยบ่แข็งทั้งลูกบ่ขึ้น
แต่ว่า มันต้องเบิ่งหน้ามึงแล้วล่ะเพราะว่าหน้ามึงบ่ผ่าน
เพิ่นฟังก่อนไปนอนข้างแม่ข่อยตื่นเบิดแล้วพอตื่นมาประตูแม่นแม่
เราเฮ็ดงานได้บ่มื้อนี้
ฮะ
เราเฮ็ดงานได้บ่
บ่ได้บ่ได้
นอนบ่
เมื่อวานก็คุ้มเล่นทั้งคุ้มเล่นทั้งอันนึงเราบอกว่าเราบ่ไหวเราก็เลยลา
ปาดมาไล่ไผนี่ ปาดสกาว อิสกาว
ขอบคุณอะไรจากพ่อกานต์ชัย พ่อ
ปาดพี่ตัน
อีหลังคือใหญ่แท้พ่อใส่เสื้อกลับบ้านไปสองสามหมื่น
ฮะ บอกว่ายัง สวัสดีครับโอ้ ได้ยังมากินเหมือนแนวสมๆ
นี่ครับ
โอ้มะขามเทศมา อุ๋งอิงแสดงเป็นอะไรเนาะเนี่ย อุ๋งอิงแสดงเป็นเด็กเลี้ยงงัวเหรอ
แสดงเป็น
เหมือนเด็กเลี้ยงงัวมากเลยอ่ะ
แม่นนี่นะดูว่าเขาว่าไหนขาก็หน่อยแท้
โอ้
โอ้มืน ขาอ่อนขายังเบิด
โอ้
จะไปวัดมาดูๆเนี่ย หาเนี่ยนอน
มัน เหมือนแปดลัง โอ้มวนล่ะ
กินเบียร์ไปลาบปิดกินเบียร์อ้างไปเลย
โอ้ยมวนมวนคอยเมื่อเขากินตลอดเลย
เออ
แต่ว่ายามเฮ็ดงานบ่กินแต่ว่าอยู่บ้านจะสังสรรค์กับญาติพี่น้อง
เออ
มีความสุข
เบิ่งขาเราขา ขาตุ๋ยก็อันขาน่องเราพับซ้ำขาผมขาเดียว
คุณลองขอลองเห็น
เซนนจะโหลดได้บ่เดี๋ยวนี้
อยู่ที่หาคลิปเลยดิ
บอก
เออ
ข้อยคือโหลดบ่ได้ปะ
แต่วัน
โอ้ยเด็กแสดงเป็นเด็กเลี้ยงงัวเนาะนี่เนาะ
เอาคนนี้นัดกันใส่โทนชมพูป่ะจ้ะ
เออว่ะ
พ่อก็ใส่
อันวัน
เอากับมันเป็นวัน
อันพิเศษเนาะ
วาเลนไทน์เนาะ
ที่แรกว่าจะใส่สีเหลือง
นี่ผมใส่สีดำ
แต่
แต่สีที่ชอบเหรอ
มันไกลวัด
นึกว่าจะได้ใส่สองแผล
ไม่มีความรักไงพ่อ
เมื่อนี้ครับรถ300อยู่ จะให้มอนแล้วเน็กให้ แต่บ่มีคน เป็นอย่างนี้
มีอยู่
แต่ว่างานฟรีนะคนเยอะนะ พูดนะ ลักงูตัวนี้ไปเสื่องไงนะ ฮะ
ไม่รักไม่อยู่ไหนอะ ถ้านาทีข้างบนฝากถามไฟไฟหน่อยนะ
ไปไฟที่ไหน โอ้ยไม่มีเขาถามหมดแล้ว
แล้วบอกหาย
นี่บ้านแกงหลาแห้ง
เออ ใช่หนัง
ไปไทยน้ำเครื่อง
ไฟดับบ่ เออ โอ้
เขาได้มีงานวิทยุ
ไปใส่ บอคอย
เบิ่งแน่เพื่อที่อัพได้นะ
ฮะครบแล้วลูกมา ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเน็กเน็กอีกหนึ่งก้อนจักบาท เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม